ปลื้มปิติ ในหลวงทรงห่วงน้ำท่วม พระราชทาน 100 ล้านบาท ฟื้นฟูโรงพยาบาลหาดใหญ่ วันที่ 29 พฤศจิกายน นายอนุทินชาญวีรกูล นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้โพสต์ภาพหนังสือหน่วยราชการในพระองค์ 904 ลงนามโดยพลเอกอากาศสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถึงนายกรัฐมนตรี ความว่ากราบเรียนนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระราชกระแส ดังนี้ 1. ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ และทรงแสดงความเสียพระราชหฤทัยต่อผู้เสียชีวิตและครอบครัวจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ทุกรายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ 2. พระราชทานกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลหาดใหญ่และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และทรงชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ ตลอดจนเจ้าหน้าที่และจิตอาสาผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนที่เสียสละอุทิศตน เพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์อุทกภัยดังกล่าว 3. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน 100 ล้านบาทถ้วน แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อฟื้นฟูและซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ ทดแทนที่เสียหาย และได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระบรมราโชวากาสให้นายแพทย์วิโรจน์โยมเมือง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเงินดังกล่าว 4. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนค้นหา และอากาศยานไร้คนขับ โดรนสำหรับขนส่งอาหาร แก่กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อใช้ในการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ และบรรเทาสาธารณภัยแก่ราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระราชกระแสมาณโอกาสนี้